สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Exclusive Talk ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมมาพบปะพูดคุยกับแขกรับเชิญสุด Exclusive เช่นเคย โดยแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็น CEO จากบริษัท Success More Being จำกัดมหาชนหรือว่า SCM นั่นเองค่ะสำหรับ SCM นะคะก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Network Marketing โดยเป็นธุรกิจ Network Marketing แบรนด์ไทยเจ้าแรกนะคะ ที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ SET และในวันนี้ค่ะเราก็จะมาถามกันถึง step ต่อไปของ SCM กันค่ะว่า เขาจะดำเนินธุรกิจต่อไปในทิศทางไหน มาติดตามพร้อมกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับคุณ Noppakrit นิธิเลิศวิจิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Success More Being จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถือว่าก้าวเข้าสู่ความเป็นมหาชนแล้ว ตอนนี้ feedback จากนักลงทุนเป็นยังไงบ้างคะ
ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากเลย ตอนแรกก็กังวลอยู่ว่าโมเดลธุรกิจแบบ Network Marketing เนี่ย
ค่ะ
นักลงทุนอาจจะเข้าใจน้อยหรือเปล่า ปรากฏว่าหลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจออกไปอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ
นักลงทุนก็ให้ความสนใจและสุดท้ายในวันที่เริ่มเทรดเนี่ยให้การตอบรับดีมากๆเลย
สำหรับคู่ค้าทางธุรกิจของเราค่ะ feedback เป็นยังไงบ้างคะหลังเราเข้าตลาดมาแล้ว
ครับ โดยปกติก่อนเข้าตลาดเนี่ยเรื่องของความไว้วางใจความตรงต่อเวลาความเนียบในการชำระเงินต่างๆเนี่ยคู่ค้าก็สบายใจอยู่แล้วแต่หลังจากที่เข้าไปในเซ็ตเนี่ยยิ่งมั่นใจขึ้นแต่ละคนก็พร้อมที่จะ support ให้ SCM เนี่ยไปต่อแบบให้สุดทางไปเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็จากความรู้สึกของคุณนพเองค่ะหลังเข้าตลาดมาแล้วคิดว่าเราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ รับ feedback จากผู้คนที่มีส่วนได้เสียในธุรกิจ SCM โดยเฉพาะกลุ่มที่ใกล้ชิดเป็นคนที่ขยายตลาดธุรกิจให้กับเราเนี่ยคือกลุ่มนักธุรกิจเขาก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะแล้วก็มีความมั่นใจว่า ต่อไปนี้เนี่ยเขาไม่ต้องคอยตอบคำถามแล้วว่าSCM จะเป็นบริษัทที่มั่นคงไหม
ค่ะ
เพราะการเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันเหมือนกับถ้าเป็นกีฬาเนี่ยถือว่าเป็นกีฬานักกีฬาที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกละนั้นพวกเขาจึงมีความมั่นใจและพร้อมที่จะบุกขยายตลาดให้เติบโตไปด้วยกัน
มองว่าตลาดของเราต่อจากนี้ค่ะจะเป็นยังไงบ้างคะ
ตลาดต่อจากนี้เนี่ยเรื่องของแบรนด์แข็งแรงขึ้นและทำให้เราสามารถเสริมทัพบุคลากรที่เก่งๆเข้ามาร่วมงานได้มากขึ้นนี่ก็เป็นความสวยงามที่ทำให้ซักตมอจะแข็งแกร่งไปสู่การบรรลุเป้าหมายในแต่ละปีได้มากยิ่งขึ้น
ฝั่งผู้บริหารบ้างค่ะ คุณนกก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน CEO ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก มีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมคะที่ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จมาถึงจุดนี้ได้
พอเป็นบทบาท CEO เนี่ยเวลาไปเจอเพื่อนนะคำถามแรกที่เพื่อนถามว่า เพื่อนถามก็คือเหนื่อยไหมก็แปลว่าเขารู้ว่า CEO นี่เหนื่อยแน่นอน
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องมีวิธีที่จะ balance ทำให้เหนื่อยกลายเป็นไม่เหนื่อยโดยสมดุลทั้งในเรื่องงานบริหารแล้วก็ชีวิตส่วนตัวได้
ค่ะ
การที่เราจะ balance ได้เนี่ยต้องเข้าใจทั้งสอง part
ค่ะ
คือ part ของธุรกิจแล้วก็ part ของชีวิตส่วนตัวนะการเข้าใจแล้วก็แกะสมการออกมาง่ายๆถ้า part ธุรกิจมันเกี่ยวข้องกับ4เรื่องสำคัญ
ค่ะ
1เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์เป้าหมายและกลยุทธ์นะ2เป็นเรื่องของแผนงานคนและก็ความสามารถในการทำแผนงานนั้น
ค่ะ
3คือเรื่องการจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้องและ4เป็นเรื่องของการพัฒนาตนเองพัฒนาคนของเราพัฒนาทีมแล้วก็พัฒนาองค์กรเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้เนี่ยเราจะมีความสุขและมีพลังใน part ที่เราอยู่กับองค์กรประมาณ 8-10 ชั่วโมง เพราะคนเราไม่สามารถแยกส่วนชีวิตส่วนตัวกับเรื่องของการงานได้ทุกอย่างมันมีผลกระทบซึ่งกันและกันเสมอนะครับ
ค่ะ
เมื่อเราเข้าใจเรื่ององค์กร4เรื่องนี้เนี่ยก็มาทำความเข้าใจเรื่อง ชีวิตส่วนตัวละชีวิตส่วนตัวมันก็มี3เรื่องสำคัญที่ทำให้เราอยู่กับมันได้นะเรื่องที่1เป็นเรื่อง กิจกรรมที่เราใช้เวลากิจกรรมที่เราใช้เวลาด้วยแล้วก็ใช้กับใครนะซึ่งแน่นอนว่ากิจกรรมการใช้เวลาของเราเนี่ยก็มีเพื่องานกับนอกงานนะถ้าเพื่องาน 8 ถึง 12 ชั่วโมงทำไงให้มันมีพลังที่ดีจุดแรก ต้อง ทำให้งานของเรามีความหมาย
ค่ะ
อย่าคิดว่าเฮ้ยทำไมกูต้องมาทำวะ มันงานมันต้องมีความหมายอะไรสักอย่างพิเศษนะและสองทำให้งานของเราเนี่ยมีความก้าวหน้าอย่างผม CEO ก็ขับเคลื่อนองค์กรให้มีความก้าวหน้าและเรื่องที่3มองงานให้เป็นการเรียนรู้ไม่ใช่การทำงานอย่างเดียวเพราะเราเข้าใจ3เรื่องนี้เนี่ยพลังงานที่เราอยู่ในองค์กร 8 ถึง 12 ชั่วโมงนี้จะสบายๆแล้วเอาอยู่ละ ทีนี้พอมันนอกงานเนี่ยนอกงานมันก็แบ่งเป็นเวลาสำหรับส่วนตัวของเราเองนะเวลาสำหรับครอบครัวเวลาสำหรับเพื่อนฝูงแล้วก็เวลาสำหรับสังคมมันก็มีอีก4 part ผมก็จะดูแลในเรื่องส่วนตัวก่อนเวลาที่ให้กับการพัฒนาตนการออกกำลังกายดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะแล้วก็เวลาสำหรับการพักผ่อนจากนั้นก็จัดเวลาอยู่กับครอบครัวส่วนเพื่อนฝูงช่วงนี้ช่วงลุยงานหนักเนี่ยเวลาสำหรับเพื่อนฝูงก็จะลดน้อยลงในขณะเดียวกันเวลาสำหรับสังคมเนี่ยโชคดีที่ งานของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับมวลชนอยู่แล้วไปช่วยคนให้เปลี่ยนชีวิตมันก็เสมือนหนึ่งเป็นงานทำเพื่อสังคมส่วนหนึ่งแล้วเรื่องที่สองที่จะสมดุลทำให้ชีวิตเราไปต่อได้เนี่ยเรียกว่าเรื่องเศรษฐกิจเศรษฐกิจในที่นี้คือเรื่อง รายได้หักรายจ่ายที่เรียกว่ารายเหลือ รายเหลือต้องมีแล้วก็มีเงินเก็บด้วยเพราะถ้าไม่มีเรื่องนี้รับรองว่าเราจะบริหารความสุขยากขึ้นมันท้าทายเรามากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องที่สาม เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหาร mindset ของเราความคิดความคาดหวังเพราะบางทีเราก็มีดีอยู่แล้วล่ะแต่เราบริหารความคาดหวังผิดเที่ยวไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ที่มีมากกว่าเราเราก็สามารถเป็นทุกข์ได้จึงมีคำพูดบอกว่าถ้าเรามองต่ำเนี่ยเราก็มีเหลือแต่ว่ามองสูงยังไงก็ยังขาดอยู่วิธีมองที่ดีที่สุดก็คือมองเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวานแล้วทำให้เราดีขึ้นดีขึ้น
และใน part หน้านะคะ เราจะมาพูดคุยกันต่อกับคุณ Noppakrit กันค่ะ ถึงประเด็น Key Success ของความร่ำรวย ว่า CEO ผู้ประสบความสำเร็จอย่างคุณนพนั้น เขามีเคล็ดลับความสำเร็จอย่างไรบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะคะ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ www.sharetotrade.com หรือจะเป็นช่องทาง Line @Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกัน